ช่วงเย็นสถานีรถไฟฟ้า BTS กรุงเทพผู้คนเดินผ่านไปมาเสียงรถไฟฟ้าเข้าออกดังตลอดเวลา เจ้ามีตังเห็นแมวจรขอตังชื่อว่ามีโชคนั่งอยู่แล้วเดินไปทักทาย
หวัดดี ทำไมมาอยู่นี่
เจ้ามีโชคก็หันมาตอบมีตัง
เราไม่เคยมีใครทักมาก่อน
เจ้าของมีตังกำลังรีบเดินทางมีตังหันมาคุยกับเจ้ามีโชค
แล้วเราจะเจอกันอีกนะ
กลางคืนมีโชคนอนที่สถานรถไฟฟ้าอย่างเดียวดาย
ทำไม เราต้องอยู่คนเดียวเสมอ
เช้าวันใหม่ BTS คนเริ่มขึ้นรถไฟฟ้ามีตังมาหามีโชคแต่เช้า มุมสงบมีตังเอาอาหารมาแบ่งให้มีโชคกินทั้งสองกินกันอย่างอร่อย
กินได้นะ
ด้านหน้าสถานีคนพลุกพล่านมีตังสัญญาว่าจะดูแลมีโชคตลอดไป
ขอบคุณนะ
มิตรภาพเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆมีตังจริงใจกับมีโชคมากๆ
ไปด้วยกัน
มีตังกับมีโชคชวนกันวิ่งเล่นกันอย่างมีความสุข
ไม่ต้องกังวล ทำตัวตามสบาย
เดินเล่นกันนานมากจนฝนตกหนักทั้งสองวิ่งหลบฝนมีตังดูแลมีโชคอย่างดีและพามีโชคเดินไปเรื่อยๆ
ฉันจะปกป้องเธอ
เราจะไปไหน
มีตังพามีโชคมาที่บ้านที่แสนอบอุ่นของเขา
นี่บ้านฉัน นี่บ้านฉัน
อบอุ่นจัง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ มีที่อยู่ที่ปลอดภัยแล้วนะ มีตังและมีโชคทั้งสองนอนด้วยกันอย่างอบอุ่น
ปลอดภัยแล้ว
เช้าเช้าวันใหม่มีตังและมีโชคเพิ่งตื่นนอน
อรุณสวัสดิ์
มีตังและมีโชคอยู่ในบ้านที่อบอุ่นทั้งสองผูกพันกันมากขึ้นทุกวันนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้จักเมตตาต่อคนที่ด้อยกว่าไม่ว่าคนหรือสัตว์บนเนินเขาสูงท่ามกลางป่าใหญ่ มีบ้านต้นไม้หลังหนึ่งซ่อนตัวอยู่มันไม่ใช่บ้านธรรมดาแต่เป็นบ้านที่สร้างอยู่บนต้นโอ๊กยักษ์ที่สูงเสียดฟ้า มองเห็นทิวทัศน์ของป่าและทะเลสาบได้สุดลูกหูลูกตาเป็นที่รู้กันในหมู่บ้านว่าใครก็ตามที่ได้เห็นวิวจากที่นี่จะตกหลุมรักจนถอนตัวไม่ขึ้น มีชายหนุ่มผู้หนึ่งชื่อนัทเป็นนักเดินทางผู้รักการถ่ายภาพเคได้ยินกิตติศัพท์ของบ้านต้นไม้มานาน จึงตัดสินใจออกเดินทางตามหาเพื่อเก็บภาพความงามของมัน ขณะที่เขาเดินทางมาถึงเขาได้พบกับหญิงสาวเจ้าของบ้าน เธอชื่อลดาเป็นหญิงสาวที่ใบหน้าเปื้อนยิ้มมีดวงตาเป็นประกาย และมีผมยาวสลวยสีน้ำตาลที่ดูเหมือนกับรากของต้นไม้ที่เธอรัก นัทรู้สึกทึ่งในความงามของลดาพอๆกับความงามของบ้านต้นไม้เธอเล่าให้นัทฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นของบรรพบุรุษ และเธอใช้ชีวิตอยู่กับมันมาตลอดนัทใช้เวลาหลายวันอยู่กับลดาได้เรียนรู้เรื่องราวของต้นไม้แต่ละต้นในป่า ได้ฟังเสียงนกที่เธอเลียนแบบและได้เห็นภาพที่เขาวาด ลดาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีใครสักคนมาสนใจเรื่องราวของเธอเหมือนที่นัททำ ทั้งสองใช้เวลามากมายบนระเบียงของบ้านต้นไม้ทำคุยกันบ้างหยอกล้อกันบ้าง ทั้งสองดูมีความสุขมาก และดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นที่แต่งแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มชมพูและม่วงนัทไม่เคยได้ภาพถ่ายที่สวยงามเท่ากับที่เขาได้เห็นด้วยตาของเขาเอง และเขาก็ไม่เคยรู้สึกถึงความสงบในใจเท่านี้มาก่อน ความรักของทั้งคู่เติบโตขึ้นอย่างช้าๆและเงียบๆ เหมือนกับต้นไม้ที่หยั่งรากลงในพื้นดิน ในวันสุดท้ายก่อนที่นัทจะต้องเดินทางต่อเขาได้มอบสมุดภาพที่เขาตั้งใจวาดให้ลดา มันเป็นภาพของลดาที่กำลังยิ้ม และหัวเราะในบ้านต้นไม้ รวมถึงภาพทิวทัศน์ที่สวยงามที่ทั้งคู่ได้ใช้เวลาร่วมกัน ลดาเปิดดูภาพอย่างช้าๆน้ำตาของเธอไหลออกมาด้วยความรู้สึกที่เปี่ยมล้น นัทเอื้อมมือมาเช็ดน้ำตาให้เธอเบาๆและบอกกับเธอว่า ผมอาจจะต้องเดินทางต่อแต่หัวใจของผมจะยังอยู่ที่นี่กับคุณเสมอ ลดาไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่จับมือของนัทไว้แน่น และทั้งคู่ก็ยืนอยู่ด้วยกันบนระเบียงของบ้านต้นไม้อีกครั้งดูดาวที่เปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืนนัทรู้ว่าถึงแม้เขาจะไม่ได้ถ่ายภาพบ้านต้นไม้ที่สวยที่สุดในโลก แต่เขาก็ได้พบกับสิ่งที่สวยงามยิ่งกว่านั้น นั่นคือความรักที่แท้จริง และนับตั้งแต่วันนั้นนัทก็กลับมาเยี่ยมลดาที่บ้านต้นไม้อยู่เสมอเขามักจะนำเรื่องราวการเดินทางของเขามาเล่าให้เธอฟัง ในขณะที่เธอก็เล่าเรื่องราวของป่าให้เขาฟัง ความรักของทั้งคู่ไม่ได้จบลงด้วยการลาจากแต่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่สวยงาม และไม่มีวันสิ้นสุดบนบ้านต้นไม้ที่มีวิวที่สวยที่สุดในโลกแห่งนั้น
เช้าวันใหม่ในหมู่บ้านเล็กๆเสียงไก่ขันปลุกผู้คนให้ตื่นมาทำงานกลางทุ่ง คมสันหนุ่มบ้านนาอายุ 27 ปีเดินหาฟางไปเลี้ยงวัวด้วยสีหน้าเรียบง่าย เขาเป็นคนขยันและซื่อสัตย์จนใครๆในหมู่บ้านต่างยกย่องว่าเป็นหนุ่มที่ใครได้ไปก็โชคดี เช้าวันนั้นขณะที่เขาหันไปมองทุ่งข้าวสีเขียวก็เห็นหญิงสาวร่างโปร่งยืนอยู่ริมทุ่งใบหน้าอ่อนหวานของเธอทำให้หัวใจเขาเต้นแรงอย่างไม่ทันตั้งตัว เธอคือเดือนเพ็ญลูกสาวกำนันวัย 25 ปี ที่เพิ่งกลับจากกรุงเทพมหานครหลังไปเรียนต่อและทำงานอยู่หลายปี เดือนเพ็ญยิ้มอ่อนเมื่อเห็นคมสันเธอทักอย่างเขินนว่า กลับมาอยู่บ้านแล้วนะคมสันกรุงเทพมันวุ่นวายเกินไป ฉันเลยอยากพักใจที่นี่คมสันได้แต่ยิ้มตอบ รู้สึกเหมือนโชคชะตานำเธอกลับมาหา สองคนเดินเล่นริมหนองน้ำที่เคยวิ่งเล่นด้วยกันตั้งแต่ยังเด็กเดือนเพ็ญหัวเราะพลางบอกว่าสมัยก่อนเธอชอบเก็บดอกบัวมาให้ฉันทุกวัน คมสันหัวเราะตอบตอนนั้นไม่รู้หรอก ว่ามันจะกลายเป็นเรื่องโรแมนติกขนาดนี้คำพูดธรรมดากลับทำให้บรรยากาศอบอุ่นเหมือนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงแดดอ่อน ขณะเดินกลับมานพกับสายไหมลุงมานพเพื่อนบ้านที่สนิทกับทั้งคู่ผ่านมาเห็นเข้าก็หัวเราะแซวเสียงดังอ้าวคู่รักเก่าสมัยเด็กกลับมาเจอกันอีกแล้วนะ ระวังจะรักกันใหม่จริงจริงล่ะ เดือนเพ็ญหน้าแดงจัดคมสันได้แต่ยิ้มอายต่อ แต่ในใจกลับอบอุ่นมากมาย คืนนั้นคมสันนั่งคุยกับยายทองใบใต้ตะเกียงแสงสลัว ยายพูดเสียงนุ่มหลานเอ๋ยความรักมันไม่ได้วัดที่ความร่ำรวย แต่วัดที่ความจริงใจถึงจะจนก็ยังนับว่ามีค่าคำสอนนั้นฝังใจคมสันจนเขาตัดสินใจแน่วแน่ หลายวันต่อมาใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวคมสันถือช่อดอกบัวป่าไปหาเดือนเพ็ญที่ยืนมองทุ่งนาอยู่ เขาเอ่ยอย่างจริงใจเดือนเพ็ญอยู่กรุงเทพมหานครเธออาจมีทุกอย่าง แต่ถ้าอยู่ตรงนี้เธอจะมีฉันคนเดียวที่รักจริงเดือนเพ็ญหันมาด้วยน้ำตาคลอ ก่อนตอบเสียงสั่นสิ่งที่ฉันตามหามาตลอด ไม่ใช่ความหรูหราแต่มันคือความอบอุ่นแบบที่เธอให้ ทั้งคู่ยิ้มให้กันน้ำตาซึมทั้งคู่ รุ่งเช้าแสงแดดอุ่นส่องผ่านรวงข้าวสีทอง เดือนเพ็ญกับคมสันเดินเคียงคู่มือกุมกันแน่นกลางทุ่งนาสายลมพัดเอื่อยพารอยยิ้มของทั้งสองให้เบ่งบาน ทั้งสองเดินหยอกล้อกันอย่างมีความสุข เรื่องราวความรักต่างสายพันธุ์ระหว่าง เจ้าข้าวสุนัขโกลเด้นรีทรีฟเวอร์สีน้ำตาลอ่อน และคุณทองแมวบริติชขนสั้นเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก เจ้าข้าวเป็นสุนัขที่ถูกทอดทิ้งวิ่งหลงทางท่ามกลางความมืด และเปียกปอนมันซุกตัวอยู่ใต้พุ่มไม้ใหญ่ด้วยความหวาดกลัวและหิวโหย ไม่ไกลกันนะคุณทองแมวบริติชขนสั้นที่พลัดหลงจากบ้านเช่นกัน ก็กำลังหาที่กำบังจากพายุ มันเดินโซซัดโซเซมาหยุดอยู่ตรงหน้าเจ้าข้าว ดวงตาสองคู่ประสานกันชั่วขณะก่อนที่ทั้งสองจะตัดสินใจซุกตัวอยู่ใต้พุ่มไม้เดียวกันเพื่อหลบฝน เช้าวันรุ่งขึ้น แสงแดดสาดส่องลงมายังพุ่มไม้ที่ทั้งคู่นอนอยู่ เสียงรถยนต์คันหนึ่งขับผ่านมาชายหนุ่มใจดีชื่อคุณต้นเห็นเจ้าข้าวและคุณทองนอนกอดกันอยู่ เขารู้สึกสงสารและเอ็นดูสัตว์ทั้งสองคุณต้นจึงตัดสินใจรับทั้งคู่กลับไปที่บ้าน ที่บ้านของคุณต้นเจ้าข้าวและคุณทองได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พวกมันมีอาหารอร่อยกินมีที่นอนนุ่มๆ และได้รับความรักความอบอุ่นอย่างเต็มที่คุณต้นตั้งชื่อให้พวกมันว่า ข้าวและทองตามสีขนของพวกมันเจ้าข้าวและคุณทองกลายเป็นเพื่อนรักกันอย่างรวดเร็ว พวกมันเล่นด้วยกันกินด้วยกันและนอนด้วยกันทุกคืน หลายปีผ่านไปคุณต้นได้แต่งงานและมีลูกชายตัวน้อยน่ารักชื่อ น้องภูมิเจ้าข้าวและคุณทองก็ยังคงอยู่กับครอบครัวของคุณต้น พวกมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวและเป็นเพื่อนเล่นของน้องภูมิ เจ้าข้าวจะคอยเลียหน้าน้องภูมิบาบาในตอนเช้าส่วนคุณทองก็จะกระโดดขึ้นไปนอนข้างๆ น้องภูมิเวลาที่เขาหลับเมื่อน้องภูมิเริ่มหัดเดิน เจ้าข้าวจะเดินตามประกบอยู่ไม่ห่าง ส่วนคุณทองก็จะคอยใช้หางปัดป่ายให้น้องภูมิสนใจ พวกมันช่วยกันดูแลน้องภูมิไม่ต่างจากพี่น้องแท้ๆความรักความผูกพันของเจ้าข้าวคุณทองและน้องภูมิเติบโตขึ้นทุกวัน พวกเขาทั้งสามเติบโตมาด้วยกันสร้างความสุขและเสียงหัวเราะให้กับครอบครัวของคุณต้นเสมอ บ้านของคุณต้นเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและเสียงหัวเราะ เจ้าข้าวและคุณทองสอนให้น้องภูมิรู้จักความเมตตาและความรักที่มีต่อสัตว์และน้องภูมิก็สอนให้พวกมันรู้จักความรักของมนุษย์ นี่คือเรื่องราวความรักต่างสายพันธุ์ที่งดงามที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและปาฏิหาริย์ เรื่องราวของความกตัญญูที่ไม่มีวันสิ้นสุด นานมาแล้วในหมู่บ้านที่โอบล้อมด้วยภูเขาและสายน้ำ มีหญิงชราผู้มีจิตใจงดงามนามว่ายายมาลีเธอใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทว่าความสุขของเธอมักถูกบดบังด้วยดวงตาที่พร่ามัวลงทุกวันแม้จะมองเห็นเลือนลาง แต่ยายมาลีก็ยังคงเป็นที่พึ่งทางใจให้กับเด็กน้อยกำพร้าที่ชื่อดวง ดวงเป็นเด็กชายผู้เปี่ยมด้วยความขยันหมั่นเพียรและกตัญญูเขามองยายมาลีเสมือนแม่แท้ๆคอยดูแลปรนนิบัติไม่เคยขาดถึงแม้ตัวเองจะขาดพ่อแม่ แต่หัวใจของดวงก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความห่วงใยที่มีต่อยายมาลี วันหนึ่งดวงได้ยินเรื่องเล่าจากคนเดินทางที่ผ่านมาดอกไม้วิเศษที่ซ่อนตัวอยู่บนยอดเขาสูงสุดของป่าลึก ดอกไม้นี้เล่ากันว่ามีพลังในการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือมันสามารถฟื้นฟูดวงตาที่พร่ามัวให้กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้งความหวังจุดประกายขึ้นในใจของดวง เขาจินตนาการถึงรอยยิ้มของยายมาลีเมื่อได้มองเห็นโลกอีกครั้ง ไม่รอช้าดวงตัดสินใจออกเดินทาง เตรียมสัมภาระเท่าที่จำเป็นและมุ่งหน้าสู่ป่าลึกการเดินทางของเขาเต็มไปด้วยอุปสรรค เส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถเข้าไปในป่าทึบที่แสงตะวันส่องไม่ถึงเขาต้องข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราก ปีนป่ายหน้าผาที่สูงชันและอันตรายแต่ทุกย่างก้าวดวงไม่เคยย่อท้อเพราะภาพรอยยิ้มของยายมาลีเป็นแรงผลักดันให้เขาก้าวเดินต่อไป หลายวันผ่านไปดวงอ่อนล้าแต่ใจไม่ท้อในที่สุด เขาก็มาถึงยอดเขาที่สูงที่สุดที่นั่นท่ามกลางสายหมอกหนา ดอกไม้วิเศษก็ปรากฏกายขึ้นมันเปล่งประกายสีทองอร่ามราวกับดวงดาวบนผืนดิน ดวงเก็บดอกไม้นั้นอย่างทนุถนอมราวกับเก็บสมบัติล้ำค่าที่สุดในชีวิต แล้วรีบเดินทางกลับบ้านด้วยใจที่เปี่ยมสุข เมื่อกลับถึงบ้านดวงรีบนำดอกไม้วิเศษไปหายายมาลียายมาลีรับดอกไม้นั้นมาพร้อมกับความสงสัยดวงเล่าเรื่องราวการเดินทางอันแสนยาวนานให้ฟัง ยายมาลีสูดกลิ่นหอมของดอกไม้วิเศษเข้าไปความรู้สึกอบอุ่นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย เมื่อยายมาลีได้ลิ้มรสกลีบดอกไม้เพียงน้อยนิดปาฏิหาริย์ก็บังเกิดขึ้น แสงสว่างจ้าปรากฏขึ้นตรงหน้าเธอแล้วดวงตาที่พร่ามัวก็กลับมามองเห็นได้ชัดเจนอีกครั้ง ยายมาลีมองเห็นใบหน้าของดวงที่เปื้อนคราบเหงื่อไคลจากการเดินทางเธอโผเข้ากอดดวงด้วยความรัก ความปลื้มปิติและความซาบซึ้งใจจนน้ำตาไหลอาบแก้ม ทั้งสองโอบกอดกันแน่นราวกับจะไม่มีวันปล่อยจากกัน ตั้งแต่นั้นมาดวงและยายมาลีก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขยายมาลีสามารถดูแลตัวเองได้มากขึ้น และดวงก็ยังคงปฏิบัติเธอไม่เคยขาดเรื่องราวความกตัญญูและความเสียสละของดวงถูกเล่าขานไปทั่วทั้งหมู่บ้าน กลายเป็นแบบอย่างที่ดีงามให้แก่ทุกคน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญยิ่งกว่าสมบัติใดๆ มันคือรากฐานของความรัก ความผูกพัน และความสุขที่ยั่งยืน ความกตัญญูจะนำพาความเจริญมาสู่ชีวิต และทำให้ผู้กระทำพบกับความสุขที่แท้จริงเสมอ ในยุคสมัยที่ผู้คนยังคงใช้ชีวิตผูกพันกับธรรมชาติและเรื่องเล่าปรัมปรา ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าใหญ่และสายน้ำใส มีหญิงสาวคนหนึ่งชื่อแก้ว เธอเป็นหญิงสาวจิตใจดีที่แตกต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆ เพราะเธอไม่เคยเชื่อในเรื่องผีสางนางไม้แต่แล้วชีวิตที่สงบสุขของเธอก็ต้องสั่นคลอน เมื่อเรื่องเล่าของผีกระสือเริ่มกลายเป็นความจริง หญิงสาวหลายคนในหมู่บ้านเริ่มหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยในยามค่ำคืน ความสงสัยทำให้แก้วเริ่มออกสืบค้นความจริง เธอได้พบกับยายหญิงชราผู้เป็นที่นับถือของหมู่บ้าน ยายได้เล่าถึงคำสาปโบราณที่ตกทอดมาหลายชั่วอายุคนและกล่าวว่าผีกระสือตนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นหญิงสาวที่ถูกสาปด้วยความอาฆาตจากหมอผีเฒ่าเมื่อนานมาแล้ว และหญิงสาวผู้นั้นก็สาปตอบกลับมาทำให้คำสาปสืบต่อในหมู่ลูกหลาน ในระหว่างที่แก้วกำลังค้นหาความจริง เธอก็ได้พบกับแสน ชายหนุ่มรูปงามที่เดินทางมาจากต่างถิ่น เพื่อตามหาบางอย่างทั้งคู่ใกล้ชิดกันมากขึ้น และแสนก็คอยช่วยเหลือแก้วในการไขปริศนาแต่แล้วแก้วก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในตัวของแสน และความฝันถึงหญิงสาวกระสือก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเธอเริ่มกลัวว่าเธอจะเป็นกระสือคนต่อไป ในที่สุดแก้วและแสนก็ได้พบกับความจริงอันน่าตกใจ ว่าหมอผีเฒ่าที่สาปหญิงสาวเมื่อในอดีตนั้นคือบรรพบุรุษของแสนและหญิงสาวที่ถูกสาปก็คือแม่ของเขาเอง ทั้งคู่จึงต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางถอนคำสาปให้ได้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป เมื่อเผชิญหน้ากับดวงวิญญาณกระสือที่กำลังจะเข้าสิงแก้วแสนตัดสินใจยอมสละชีวิตของตัวเองเพื่อช่วยแก้วให้รอดพ้นจากคำสาปนั้นได้สำเร็จ หลังจากนั้นหมู่บ้านก็กลับมาสู่ความสงบสุขอีกครั้ง และชาวบ้านได้เรียนรู้ถึงความเมตตาและผลของความอาฆาตพยาบาท แก้วเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยไม่มีแสนอยู่เคียงข้าง แต่เธอก็ยังคงจดจำความเสียสละของเขาได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจว่าความรักที่แท้จริงจะอยู่เหนือทุกสิ่งแม้กระทั่งคำสาปก็ตาม